สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะเช้านี้เราต้อง ลุกกันแต่เช้าเช่นเคยนะคะ วันจันทร์เนาะ ของอาทิตย์นะ นี่ ทุกคนก็เตรียมตัว วันนี้แอดก็มีงาน <laughs> ต้องมาทำแต่เช้านะคะเนาะหน้าที่ของเรา นี่อสมของเรานะคะ เราก็จะไปปฏิบัติหน้าที่นะ ตรวจเช็คเบาหวานนะคะ เพิ่มเติมหลังจากวันนั้นเนาะ เก็บตกนั่นเองนะคะทุกคน แต่ก่อนไปก็ทำภารกิจสิ่งนี้ก่อน นี่แต่งตัวให้มันน้อยเสร็จเรียบร้อยนะทุกคน นี่ เออแม่นะใส่กระเป๋าไว้ลูกจะไปก็ใส่ได้กินข้าวอะไรกันก่อน ไป
เขาก็โตไปโลดมันก็แล้ว
นี่ วันนี้บุกถึงบ้านตาชาน <laughs> บุกถึงบ้านแล้วนะตาชานวันนี้น่ะ เออ
เพราะมันหนาวเนาะ
โอ้ยเปียกหมดแล้ว
นอนมีรับเลยมาแต่มุกนะ
ตีตีสองพูด
เอาประธานไทยกัน
เอาเส้นน้อย
เอาเนี่ยเอา
เอาทอดอีบอกตัวนี้ก็ได้ ทอดเลย
ต้องพอแล้ว
ลีลา
ทอดด้วย
คนนะเฮ้ย
ทอดเลยนะ
ตอนเช็ค
สี่สิบเก้า
หลายนะ
เอาหลายเก้า
เออเขาหลาย
เอาได้
ลายส่งเลยบอก
มีข้าวไทย
ก่อนแล้วค่อยส่ง
มันยังได้หลายลูก
ก็ให้อัลบั้ม
เบิ่งเบิ่งเบิ่งให้แน่ตาดี น้ำหนักสี่สิบเก้าจุดเก้าเลย
เอวกองลาว
ที่เหลือกองลาว
สี่สิบแปดสี่สิบเก้า
สี่สิบแปดจุดเก้า
ปัดสูงจะเบิ่งจะบัตรเนาะ
ใส่บัตรแล้วดิ
ลื่นเดียวหน่อยนึงเนาะ
น้ำหนักน้ำหนัก
ประชาชนสี่สิบเก้าจุดเก้า
อันนี้เด้อว่าวัดอยู่หรอ
ว่าเราเวทอยู่ก่อน
เดี๋ยวห้าสิบอะไรจุดเก้า
เอาไม่
โอ้ยายกินแล้วเหลือแต่ข้าง
นั้นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวยานมาเดี๋ยวที่เราสอบนะ
ไปบอกว่าจะอิ่มจะอิ่มนะ
ไปบอกแล้ว
เออประมาณนี้
เออไปเอาเทีย
ไปเลยไปเลย
ไปบอกแล้ว
เอาก่อน
บัตรใส่ถุง
มาบังความดันในเราก่อน
เรียบร้อยแล้ว
ยัง
นั่งนั่งมาความดัน
นั่งเลย
วัดความดัน
ใจเย็นเย็น
ยานเนี่ยแท้เนาะ
อ่าวัดความดันยังวะเอามือมาให้
เอาเห็นมามาคันดันตา
โอ้ยซ้ายขวาที่ถอดนั่นถุงมือนะคือหนาวกระโดดนี่
มันเย็นเนาะ
ดันลงเลยวะ
ก็เลยโยมจอ
ประหลอดนะประหลอดนะพี่ใจ
รอเจริญ
ความดันมันลงหลอดเยอะนะเอาลงความดันมาเลยวะ
ความดันปกติ
ความดันโลหิตดิบ่อ้าวพี่แม่ คน
เอาทางนี้ดีกว่า
อันเสียบเลยจ้ะ อันเสียบอันไหนอันเสียบประหลอดนะ อ่าไม่มีเลยนะดูนะ
เอาทำไม
กระเป๋าเลยครับ
นี่แหละ
มันต้องมีกระเป๋าไหม ไม่ได้มันก็มีเลยอันนี้
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้องเด็ก ออกจะมองออกจะมันหนาวออกจะมอง
ผิดข้าง
บีบ บีบมือบีบมือคันมือ
เออแมน
ตาตาให้โป๊ะใจอยู่เลย
วัดไม่เข้าอ่ะ
บีบ
ไอ้บุญจงยัดไปน้ำคันจังน้อยเออโอเคก็จะได้ถ่ายรูปให้มันจะได้สวย
ทำไมผือผ่าคอเนี่ย
มันหนาว
เราจะเห็นเกินนะ
อืม มันก็ให้ใส่ผ้าห่มนะเนาะ
โอ้ยเพื่อนคือเพื่อนเนาะเซอร์มีหนูเห็นสั้นไปกุดุมกุดุมปูแต่บอกเพื่อนนะ
ไม่บอกเมียว่าหนาว
ใครว่าคนเป็นลุงขาสั่นไปเสีย
เป็นไหม
คนก็เลยฟุก
อ้าวมีไฟมันยัง
ลูกพาเดินไปตีสองกู
จนมากอีกอย่างจะนอนไม่รับเลย
เก้าสิบร้อย
ยังค่ะยังไม่
ไม่ขายตัวเลย
ยังคลาย
คนไข้ห้ามพูดค่ะ ความดันขึ้น
ร้อยห้าสิบสองแปดสิบสี่หกสิบสอง
ลงมือ
ตายแล้วดันตุลาแล้ว
เปลี่ยนซื้อเลือกเปลี่ยนซื้อ
แล้วการเยอะอันนั้นอยู่เยสูงอยู่บางเธอก็อาจจะเต้น
ปกติ อืมก็เลยก็
ปกติ
ร้อยห้าสิบสอง
แล้วเขาก็ลงลงนี่นะลงไปได้นี่นี่ ลงทางยาวอืม
ก็เป็นขันมือเนาะพอได้
ร้อยห้าสิบสองด้านล่างแปด
มันก็ฝนเสียบมึงเปลี่ยนก็คือเสียบไม่ได้
ลงมาบอก
ยัง อืม เสียบเลย
ตื่นเต้นนะมา
เอามาเอามารอบสอง มันไม่สูง
บางเธอนะคะตื่นเต้น
อย่าตื่นเต้นอย่าพูดอย่าจา
อย่าพูดอย่าจา
คนละผิดทางบ่ อ่ะ ผิดแหละผมทางนั้นและทางอื่นเห่า เออเขานี่เราเลือดเขาเนาะ
มา
มาทางไหนเนี่ยจ้ะ คือทางไหน
เออลองไหม
นั่น
ตื่นเต้น
ก็ถึงทางทางนี่เราเลือดเข่า โอ้ยถ้ามันเกี่ยวกันเนาะ
มันไม่คืออันนั้นเด้ออันนั้นเธอไม่ได้เด้อเด้อเนาะ
เลือดเลย
บ้าเลยเด้อ ห้องกูทางเด้อ
อันมันฟ้าวเนาะเห่ากะ
คันคัน
บีบแห้ง
คันคันนิ้วสักหน่อย
เอ้ยอัน
ดีแห้ง
เสียบค่อยๆรถฮอดมีบีบแห้งเลย
ไม่เจ็บแล้วไม่ตามน้ำปักหรอก เออ
เจ็บอยู่ภาษาอีเจ็บ
ไม่เจ็บเหรอ
อายุเท่าไหร่เนาะ
นี่บ้านนั่นเลย อายุเท่าไหร่หกสิบเท่าไหร่เจ้าน่ะ
ลบเอา
เจ็ดสิบเก้าเจ็ดเจ็ดสิบสาม
เจ็ดสิบสามโอ้ย
เอาซ่าแม็กไว้
ลบเอาลบเอาแน่นอน
หาโลกมั่น
ร้อยหกสิบเอ็ดร้อยหกสิบเอ็ดแล้วแบบนี้
กินอะไรมาหรือเปล่า
ด้านล่างแปดสิบสี่
กินดอกโลด
กินตาได้กินกาแฟแล้วบอก
ไม่ได้กินเลยนะ
แปดสิบนี่เป็นเหรอ มาให้ยังไม่ถึงร้อยแปดสิบ
ปกติอยู่น้ำตาลปกติ
ความดันมันที่สูงแล้ว
แปดสิบเนาะ
ปีนี้
กินข้าวแล้วบ่
พี่อามพี่อาม
ยังเนาะ
แล้วบริกินอย่างแล้วเราว่าบอกเขาบอก
เขา ว่า
น้ำตาลน้ำตาล
น้ำตาลไม่ได้
ปกติเด้อน้ำตาลเจ้าเด้อ
พี่อาม ห้องขับห้องหนึ่งจะว่าลูกมาแล้ว ไม่เห็นบอกเมฆยืนอยู่
เฮ้ยแม่ผมแม่ผมเมฆอยู่วะ
เมฆพี่อามพี่อาม
เพิ่นยานบ่เพิ่นยานบ่เมฆบ่
ตัวตัวบนนะ
ว้าวเฮ้ย
แต่ว่าอันนี้นะอันนั้นเนาะเป็นสี่ความดันดันด้านล่างนะ
พี่กลุ่มผู้ป่วยได้ มันอยู่กลุ่มผู้ป่วยพี่ได้
เป็นความดันซ้ำนั้นนะบอก
เออ
ป่วยความดันจะไม่เป็นเบาหวาน
ร้อยหกสิบ
เออบางบางเทื่อ
วัดไม้วัดไม้
มีบางเทื่อน่ะ มันอาจละอันนั้น
ไป
คนมากคนมากผู้สูงอายุมันมันเยอะอันไหนความดันมันเยอะมันไหนมันจะสูงไหน
มันจะตื่นเต้นกว่าเก่า
เราเบาเลย
ชวนเราคุยเลย
ทักทัก
เก่าก็บ่ได้
แล้วมันหึนได้
มันหาเขาก็
พอแล้วเขาหายใจแห้ง
ว่ามันแรง
ครั้งที่สาม
ที่ตัวมันแรงเขาว่า
ครั้งแรก
นี่
ห้าสิบ
ม้วนเอาเสื้อสบาย
ครั้งสองไปได้หกสิบ
เอาใส่ผิดทางเนาะ
เนี่ยเสีย
บางเทื่อก็อันนั้นบีบก็บางเทื่อก็มันก็ตื่นเต้นมันได้เนาะบางเทื่อน่ะ
มันเด็กเนาะ
มันรัดนะ
หลุดแล้วมันตรวจบ่เออมันมีเขาตรวจเรียนเลย
อ่านภาษาอังกฤษนั่นอยู่ว่า
บี เอ็ม ไอ
ก็แล้วแต่มันดอก
มันเป็นตัวย่อ
เออร้อยห้าสิบเอ็ดทำตัวแรก
แต่ว่าอันนี้นะหึนได้
แต่ว่าตัวล้าง
ตัวล่างหึนได้
เก้าสิบ
ตัวล้าง
เออความดันเยอะนะ
เออตัวต่ำนี่นะ
ร้อยห้าสิบเอ็ด
ร้อยห้าสิบเอ็ดด้านล่างเก้าสิบ
ขอบคุณค่ะคุณตา
จอนห้าแปด
มันเครื่องวัดอันนี้ก็มันขึ้นเอาโล
อ้าวโทษเครื่องวัดได้แบบนี้
เป็นเครื่องวัดนี่ล่ะ
เครื่องวัดเครื่องวัดแห้งบ่
เออวัดวัดแห้งนี่วัดไว้
เอาแล้วแต่เจ้าหัดจืดได้หัดจืดแห้งก็
บ้านนี้นะไอ้ว่าตรงตรงโล่งกว่าเก้าวะโล่งกว่าเก้าขึ้นอยู่ว่าโล่งกว่าเก้าโล่งเพิงอ่ะ
ตอนนี้เลย
ที่เอ็ดนะบ่ได้บ่นะเอ็ดอะไรเนาะ
ที่เป็นแล้ว
ไปเอายาเด้อค่ะ
นี่ไปเถอะบ้านนุ่นก็จะเราไปทำงาน
ไปรับยาที่เรือสองสามมันบอก
เออ
เรื่องเอาแล้วเรา
ต้องถามบอกดูแล้ว
เอายังหมอยังประเมินว่าจะได้ได้กินยาหรือไม่ได้กินยา
นะคะตรวจสุขภาพปีละครั้งเนาะนี่นะคะก็ ปกติค่ะน้ำตาลของตา นะคะ